แต่ว่าไปนำหมู่บ้าน
นี่ครับวันนี้จะมา เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ก็บ่บอกเขา
Toyota Vios นะครับ
อยู่นอนอยู่เรือนอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเกียร์ธรรมดานะครับ
นอนอยู่เรือนนี่ละ
จะมีหัวน็อตอยู่ด้านล่างนะครับ
บ่อยู่พี่ละอยู่บ้านพี่ละ
ตัวนี้จะเป็นน็อต
เป็นจังไดฝนตกบ่อยู่
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเติมนะครับ
เออ
มองเห็นหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างครับ น็อตตัวนี้จะเป็นน็อต ถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ
เออ เออเขาก็ไปบ้วนด้วยกันนะ
ส่วนน็อต ตัวนี้นะครับเป็นตัวเติมน้ำมันเกียร์นะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับแต่มันจะหันออกไปด้านหน้า ตัวนี้นะครับ เราก็มาถอดกันเลยนะครับ ใช้บล็อกเบอร์24นะครับ แล้วก็มือเอามือหมุนออกเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่ได้ เปลี่ยนออกนะครับเพราะว่า ผมเพิ่งจะเปลี่ยนเพลา ขับ หน้าด้านขวาไปนะครับ นี่นะครับ เพิ่งจะเปลี่ยนเพลาด้านขวาไปนะครับ เปลี่ยนเพลาใหม่ทั้งลำนะครับพอเราดึงออกน้ำมันเครื่องมันจะ ไหลออกมาจาก ช่องเพลานะครับ นี่คือเราก็มาเติมน้ำมันเกียร์เพิ่มเข้าไปนะครับ ไปดูวิธีการเติมกันครับ นี่นะครับหลังจากที่เราได้เปิดฝาแล้วนะครับ ก็ใส่หยดเข้าไป ตามนี้นะครับ หย่อนเข้าไปในรูเลยนะครับ แล้วก็เติม น้ำมันเกียร์เข้าไปเลยนะครับ นี่เราก็ปล่อยมันไหลเข้าเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมเติมเข้าไปแค่1กระปุกนะครับ เพราะว่า มันไหลออกมาแค่ ไม่ถึง1กระปุกนะครับ อันนี้ผมจะเติมเข้าไป1กระปุกเลย เวลาเปลี่ยนเพลาหน้านะครับ เวลาเราดึงเพลาหน้าออกมาจะมีน้ำมันไหลออกมา เราต้องหาอะไรอุดไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นก็ น้ำมันเกียร์จะไหลออกมานะครับ ไม่งั้นเราก็จะมาเสียเวลามาเติมน้ำมันเกียร์ใหม่ แต่ถ้าทุนเยอะก็คือเปลี่ยนไปเลยนะครับ เปลี่ยนไปเลยก็ได้ แต่ผมนี่เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปนะครับ ผมก็เลยต้องที่จะเติมเข้าไปเพิ่มนะครับ ของเก่าที่ไหลออกมาผมจะไม่เติมใส่เข้าไปนะครับ ผมจะเอาของใหม่ เติมเข้าไปแทนครับ
เงินมันมาตั้งเยอะรวยมากเลย ซื้อได้เต็มเลยนะซื้อได้ตั้งเยอะเลยนะเงินบาท
หลังจากที่เติมหมดขวดแล้วนะครับ
ตั้งเยอะ
ก็มาดู
นี่แหละแต่
ซื้อบ้านเฮาก็ได้ดอก10 บาท20 บาทนึงซื้อบ้านเฮาก็ได้ เขียนหน้าหนึงเด้อให้เจ๊ก้า
我来这里把这个我太嘛呀。
ไทย
แล้วก็ปิดฝาเลยนะ
คู่เฮ็ดหยังคู่ไทยหมดน่ะ จากละทำหยังอยู่บ้านเพิ่นไทย ว่าคิวบ่ ตัวคิว
ผมบ่หวังไปเลย
เดี๋ยวมันก็ลงเบิดแล้วหั่นเด้